สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาในคลิปนี้นี่ก็จะเป็นสปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่ 1056 โดยที่ในตอนนี้มีชื่อตอนว่าคอร์สกิล โดยที่หน้าปกตอนในตอนนี้ก็จะเป็นภาพของโอเว่นและก็คาตาคุริที่กำลังเข้าโจมตีพวกเลจูที่กำลังจะหนีในตอนนั้น ส่วนเนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาที่วาโนะ ในตอนนั้นชิโนบุและก็ไลโซเนี่ยตัวเหี่ยวแห้งเพราะว่าพวกเขานั้นถูกดูดสารอาหารไปก่อนหน้านี้ โดยที่กลุ่มก้าวปอกดาบแดงในตอนนั้นก็ได้คุยกันนะว่าสิ่งที่กระทิงเขียวนั้นพูดเนี่ยมันก็เป็นความจริงเพราะการมีอยู่ของไคโดเนี่ยมันทำให้ศัตรูนั้นไม่กล้าเข้าใกล้วาโนะ คินามอนก็เลยขอโทษที่ไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้เพราะว่าในตอนนั้นเขาอยู่กับซูรุที่แคว้นคุริ เนโกะก็เลยบอกกลับไปนะว่าไม่ต้องคิดมากเรื่องนั้นเพราะว่าด้วยความพยายามของท่านโมโมนุสเกะนะมันเลยทำให้เกิดความเสียหายน้อยมากว่าแต่ซูรุเป็นยังไงบ้าง คินามอนตอบกลับไปนะซูรุนะถูกไฟไหม้ที่หน้าแต่ก็ไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิต โดยที่คินามอนในตอนนั้นก็ได้หน้าแดงนะฮะเมื่อเขาพูดขึ้นมานะว่าซูรุในตอนนี้สวยเหมือนเดิม อินุอาราชิก็เลยแซวขึ้นมานะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันหวานเกินไปสำหรับสุนัขอย่างข้า เนโกะก็เลยหัวเราะขึ้นมาแล้วก็บอกนะว่าพวกเจ้านี่มันน่ารักชะมัด จากนั้นก็ได้ตัดภาพไปที่อินุกับเนโกะที่พวกเขานั้นเรียกแครอทเข้ามาพบแล้วก็บอกนะว่า จะให้แครอทนั้นเป็นดยุคแล้วกลายเป็นราชาของเผ่ามิงแต่ว่าแครอทก็ตอบกลับไปนะว่าเธอไม่ต้องการและเธอก็ไม่มีทางทำแบบนั้นได้ อินุกับเนโกะก็เลยบอกกลับไปนะว่าพวกข้านะต้องอยู่ที่วาโนะเพื่อปกป้องท่านโมโมโนสุเกะ และเจ้าเป็นเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มีความสามารถ ดังนั้นเจ้าควรจะมีสิ่งที่จำเป็นสำหรับยุคสมัยต่อไป แต่ว่าแครอทก็ยังพูดต่อไปนะว่าคนที่แข็งแกร่งนะมีมากกว่าฉันเยอะแยะแต่ว่าชิชิเลียนเนี่ยกลับบอกนะว่าหน้าที่ของพวกเขามันคือการปกป้องประเทศเขาเท่านั้น วันด้าก็บอกเช่นกันนะว่าเธอเนี่ยจะสนับสนุนแครอทเหมือนกันเพราะว่าแครอทคือคนที่สืบทอดเจตจำนงของเปโดมายังไงล่ะ หลังจากนั้นเรื่องราวก็เลยจบด้วยพวกเนโกะที่ได้ฝากกอโซเอาไว้กับพวกเขา ส่วนทางด้านโมมอนสเกะฮิโยริก็ได้รู้ความจริงนะว่าซุกิยากิเป็นพ่อของโอเด้งและก็เป็นปู่ของพวกเขา พวกเขานั้นก็เลยกอดกันและโมโมนั้นก็เลยบอกนะว่าข้ามั่นใจว่ายังมีญาติที่ยังมีชีวิตอยู่และกลุ่มก้าวบอกดาบแดงเนี่ยก็เหมือนจะพอรู้เรื่องราวพวกนี้อยู่ด้วยเกามาสึก็เลยบอกกลับไปนะว่าเขาเนี่ยคิดอยู่แล้วนะว่าเทนงูนั้นไม่ใช่ช่างตีดาบธรรมดาเพราะว่าเขานั้นสวมหน้ากากตลอดแม้ว่าในตอนนั้นจะไม่มีงานเทศกาลก็ตาม คิคุก็เลยพูดเสริมว่าถ้าเกิดพวกเราเดาถูกเนี่ยมันคงจะเป็นการหยาบคายเกินไปแต่ว่าสถานที่ตรงนั้นเนี่ยกลับมีคินามอนที่กำลังประหลาดใจนะฮะเพราะว่าเขาไม่เคยคิดเลยว่าเทนงูจะกลายเป็นท่านซุกิยากิไปได้ หลังจากนั้นซุกิยากิก็เลยบอกนะว่าเขาเนี่ยจะเกษียณตัวเองแล้วก็ไม่อยากให้ชาวเมืองนั้นรู้เรื่องนี้ ตัดภาพกลับมาที่พวกลูฟี่ในตอนนั้นเนี่ยลูฟี่นั้นจำได้นิดหน่อยนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแฟรงกี้นั้นเผาพิมพ์เขียวของพูตันไปไม่ใช่หรือไง โรบินก็เลยตอบกลับมานะว่าใช่อาวุธโบราณที่มีชื่อของเทพเจ้าพูตันนายต้องการอาวุธโบราณชิ้นนั้นหรือเปล่า ลูฟี่ก็เลยตอบทันทีนะว่าไม่ โรบินตอบกลับมานะว่าฉันต้องคิดแบบนั้นแต่ว่าทำไมโอเด้งถึงอยากปลดปล่อยอาวุธโบราณชิ้นนั้นกันล่ะ และในขณะที่พวกเขานั้นกำลังพูดคุยกันอยู่นั้นจู่ๆชินบุที่กลับมาสวยอีกครั้งนั้นก็ได้ปรากฏตัวนะฮะพร้อมกับทามาที่ใส่ชุดนินจาแล้วก็บอกนะว่า ข้าจะฝึกเป็นนินจากับชินบุและครั้งต่อไปที่พวกเราเจอกันถ้าเกิดว่าข้าแข็งแกร่งขึ้นนะข้าจะขอขึ้นเรือไปด้วยได้หรือไม่ซึ่งก็แน่นอนนะว่าลูฟี่นี่ยอมรับแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยคาริบูนั้นก็ได้ยินเรื่องราวของพูต้านั่นก็เลยพูดขึ้นมานะว่าฉันจะต้องบอกเรื่องราวนี้กับคนคนนั้น ไม่กี่วันต่อมาหลังจากนั้นโมโมนุสเกะที่กำลังเดินตรวจตามเมืองหลวงดอกไม้หลังจากที่เขานั้นกลับมาก็หาพวกลูฟี่ไม่เจอนะฮะก็เลยถามฮิโยรินะว่าพวกเขานั้นไปไหน หลังจากนั้นโมโมก็เลยได้รู้นะว่าในตอนนี้เนี่ยพวกลูฟี่นั้นกำลังจะออกเรือโดยที่มีลูฟี่คิดแล้วก็รอที่กำลังเลือกเส้นทางนะพวกเขานั้นจะไปทางไหนกันโดยที่มีตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกแล้วก็ตะวันออกเฉียงใต้ โดยที่พวกเขานั้นตัดสินใจนะว่าจะไม่ไปเกาะซ้ำกัน ซึ่งในตอนนั้นลูฟี่เนี่ยเห็นข่าวนะว่ามีองค์กรคอสกิลที่มีบาร์กี้คอคอไดแล้วก็มีฮอค ลูฟี่ก็เลยแปลกใจนะว่าทำไมสองคนนั้นเนี่ยถึงได้ดูเหมือนกับว่าจะเป็นลูกน้องบาร์กี้เลยแฮะ โซโลก็เลยบอกนะว่าเขาไม่อยากเชื่อโดยเฉพาะคนอย่างมีฮอค แต่ว่าลอก็กลับบอกนะว่าถ้าเกิดบาร์กี้น่ะทำให้สองคนนั้นเชื่อฟังได้จริงก็จะไม่น่าแปลกใจเลยที่เขานั้นจะกลายเป็นจักรพรรดิ ลูฟี่ก็เลยพูดทิ้งท้ายนะว่าเจ้าบาร์กี้นั้นเป็นคนงี่เง่าไม่ใช่หรือไง ส่วนทางด้านกัปตันคิดนั้นก็ได้อธิบายต่อนะว่าเจ้าพวกนั้นน่ะตั้งค่าหัวกับทหารเรือ ในตอนนี้เหล่าทหารเรือนั้นก็เลยหวาดกลัวเพราะว่าแม้แต่ผู้คนข้างทางเนี่ยก็อาจจะมาฆ่าพวกเขาได้ และหลังจากนั้นทั้งลอและคิดก็ได้รับสำเนาของโรเปนิกิไปเหมือนกัน และจู่ๆคิวเลอร์นั้นก็พูดขึ้นมานะพวกเขาเนี่ยควรจะตามหาชายที่มีรอยแผลไฟไหม้หรือเปล่า ซึ่งหนุ่มลูฟี่และก็โรบินเนี่ยจะดูสนใจเรื่องราวที่กัปตันคิดนั้นพูดเหมือนกันนะฮะ และเนื้อหาเนี่ยก็ได้ทิ้งท้ายด้วยการที่โมโมโนสเกะตะโกนให้ยามาโตะเนี่ยออกเดินเรือไปกับพวกลูฟี่เหมือนกับโคสเกะโอเด้งได้แล้วแล้วก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยจำงดก็เลยทำให้วันพีชงดไปด้วยนะฮะ โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ